นะครับเคล็ดลับ ในการรักษาหน้าดินนะครับ ให้ความชุ่มชื้นหน้าดินนะครับ ไม่ให้หน้าดินแห้งนะครับ ก็คือใช้ฟางนะครับ กลมไว้ หน้าดินนะครับ บริเวณที่เราปลูก ถั่วนะครับ ให้หนาๆเลยนะครับ เพราะว่าฟางจะรักษาความชุ่มชื้น ของดินไว้นะครับ ไม่ให้ดินแห้งมากเกินไปนะครับ ก็เลยทำให้ต้นไม้เราหรือถั่วเรานะครับ เขียวกระจีไปนี่นะครับ เขียวสมบูรณ์มากเลยครับ วันนี้นะครับ นะครับเคล็ดลับในการที่ทำให้ แตงกวาหรือถั่วฝักยาวเราเขียวนะครับ ก็คือผมจะใช้ ฟางนะครับคลุมหน้าดินไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ ความชื้นของน้ำครับหน้าดินครับ จะเหยออกไปหมดนะครับ คลุมไว้หนาๆนะครับ คลุมไว้หนาๆเพื่อรักษาความชุ่มชื้น ในหน้าดินนะครับ คลิปนี้ผมก็พาทุกท่านนะครับ มาดู สวนนะครับ ที่ผมปลูกไว้ก็คือ ถั่วฝักยาวนะครับ ปลูกไว้ที่นานะครับ ที่นาติดกับหมู่บ้านนะครับ ไม่ไกลจากบ้านนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นสระนะครับ เล็กๆนะครับ เลี้ยงปลานิลนะครับ มันก็เลี้ยงปลานิลนะครับ ตรงนู้นก็ปลูกถั่วนะครับ นี่ก็ ถั่วฝักดาวที่ผมกำลังจะ ได้ผลผลิตแล้วนะครับ เขียวมากเลยครับ เพราะว่าผมใช้ ฟาง กลม หน้าดินไว้นะครับ แล้วก็รดน้ำนะครับ ให้ความชุ่มชื้นนะครับ ฟางจะทำหน้าที่ ในความชุ่มชื้นนะครับ ไม่ให้ แห้งครับ นะครับ นี่ครับสูงมากเลยนะครับ เขียวด้วยนะครับ คือผมไม่ได้ใช้สารพิษสารเคมีเลยนะครับ ก็เลยสังเกตดูได้เลยว่าคือใบ หยิกนะครับ ก็คือผมไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับ ปลอดสารนะครับ ครับ มีดูประมาณ2แถวถึง3แถวนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ตรงข้างๆนะครับ ไม่ได้ปลูกเยอะแล้วนะครับ ประมาณ2แถวครึ่งนะครับ แต่สามารถเก็บได้ทุกวันนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแตงนะครับ แตงร้านนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแตงร้านนะครับ แต่แล้วก็กำลังจะออกผลผลิตแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็ ถั่วฝักยาวอีกนะครับ เป็น ผลจากปลูก ข้างสระนะครับ นะครับข้างสระน้ำนะครับ ที่ผมขุดไว้นะครับ นะครับขุดไว้เต็มเลยครับ คือปลูกข้างๆที่สระนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำนะครับ เวลาเรารดน้ำก็จะ ได้สะดวกนะครับ นะครับ นี่ นะครับแค่นี้ก็เป็นความสุข แล้วนะครับ สุขที่ได้ทำนะครับแค่นี้ก็พอดูได้แล้วนะครับ นะครับ พอมีความสุข ไม่ต้องทำเยอะนะครับทำแค่พอมีกำลัง เราจะทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ ไม่ต้องทำเยอะนะครับ พอจะทำได้นะครับ นะครับ สวยมากครับ กำลังออกกำลังให้ผลผลิตเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ปลูกข้างๆสระนะครับ เวลารดน้ำได้รดแบบสะดวกสบายเลยครับ ทั้งหมดนี้ผมไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับ นะครับ นี่ครับ สวยมาก เดี๋ยวให้ไปดูเรื่อยๆนะครับ